สวัสดีครับ แฟนบอลเชลซีทุกคนดูข่าวเกี่ยวกับเชลซี และข่าวลือการซื้อขายนักเตะกันครับ ดีแลปพร้อมกลับมาลงสนามเชลซีปะทะวูฟ เอนโซมาเรสกาเปิดเผยว่าเลียมดีแลปพร้อมที่จะลงเล่นให้กับเชลซี ในศึกคาราบาวคัพรอบ สี่ ที่จะพบกับวูฟในวันพุธนี้ ดีแลปซึ่งต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อหลังต้นขา เตรียมที่จะลงเล่นให้กับ The Blues เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนสิงหาคม เลียมพร้อมลงสนามแล้ว มาเรสกากล่าว เขาฝึกซ้อมกับเราครบทั้งซีซั่นเมื่อวานนี้ โดยไม่มีปัญหาอะไร และเขาพร้อมลงสนามในวันพรุ่งนี้ เมื่อถูกถามว่าเขาพร้อมสำหรับ เก้าสิบ นาทีหรือยัง เขาเสริมว่า เราต้องระวังเลียมให้ดี เก้าสิบ นาทีหรอ ไม่ เขาพักมา สอง เดือนแล้ว ดังนั้นเขาต้องค่อยๆ เรียกความฟิตกลับมาเต็มร้อย มาเรสกากล่าวว่า เชลซีกำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้อง เอนโซ มาเรสกาผู้จัดการทีมเชลซี รู้สึกว่าทีมของเขากำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้อง หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ เมื่อเอาชนะลิเวอร์พูลได้ ก่อนที่ทีมเยาวถล่มอาแจ็กซ์ ห้า ต่อ หนึ่ง เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา คุณต้องมีความสม่ำเสมอ หากต้องการมีฤดูกาลที่ดี หลังจากชนะมา สี่ นัดติดต่อกัน น่าเสียดายที่เราทำแต้มหล่นจากซันเดอร์แลนด์ แต่ตอนนี้เราต้องเดินหน้าต่อไป และโฟกัสกับเกมวันพรุ่งนี้ มาเรสกากล่าว เชลซีต้องพยายามที่จะชนะเกม และชนะการแข่งขันต่างๆ ดังนั้นสำหรับผมโดยส่วนตัวแล้ว การแข่งขันทั้งหมดมีความสำคัญ เอนโซ มาเรสกาผู้จัดการทีมเชลซี ยอมรับว่าเขาต้องปกป้องนักเตะต่อไป หากพวกเขาต้องการสู้ในทุกแนวรบในฤดูกาลนี้ The Blues จะออกไปเยือนวูฟในศึกคาราบาวคัพรอบที่ สี่ ในวันพุธนี้ โดยหวังจะตอบโต้หลังจากที่พวกเขาต้องจบสถิติชนะรวดด้วยการแพ้ซันเดอร์แลนด์ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตาม มาเรสการู้สึกว่าเขาแทบไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากการใช้ประโยชน์จากทีม โดยมีเลียมเดลลัฟกองหน้าเป็นหนึ่งในตัวเลือกนั้นอีกครั้ง หลังจากได้รับการบาดเจ็บ เราจำเป็นต้องหมุนเวียนนักเตะ เราต้องปกป้องนักเตะ เพราะถ้าเราใช้ผู้เล่น สิบเอ็ด คนเดิมตลอดซีซั่น เราจะประสบปัญหา เราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงบางอย่างในเกมกับวูฟ ผมไม่รู้ว่ากี่ครั้ง แต่เราก็จะเปลี่ยนแปลงแน่นอน เอนโซ มาเรสกาบอกว่าชูเอาเปโตรยังไม่ฟิตเต็มร้อย เป็นเรื่องยากสำหรับเจ้าตัว และไม่ใช่เบอร์ เก้า ที่จะยิงได้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ประตูต่อฤดูกาลเหมือนกับฮาแลนด์ เอ็มบัปเป้ และเลวานดอฟสกี้ ซึ่งเป็นเบอร์ เก้า แบบที่แตกต่างออกไป โจโคพูดถึงจังหวะเกมรับของโทซิน อาดาราโบโย เกมรับของเราแย่มาก ฟังนะ ผมไม่ชอบโยนความผิดให้ใครหรอก แต่โทซิน นายทำอะไรอยู่ ห้าถึงหก วินาทีเต็มๆ ที่กองหน้าควบคุมบอลได้ แล้วนายยังยืนอยู่ข้างหลังเขาอยู่เลย โทซิน อาดาราโบโย รายงานจาก Anfield Watch ระบุว่า แชงมาเตโอ บาโฮยา ปีกวัย ยี่สิบ ปีของ ไอน์ทรัค แฟรงก์เฟิร์ต ถูกลิเวอร์พูลจับตามอง เนื่องจากสโมสรกำลังพิจารณาเซ็นสัญญากับปีกซ้ายคนใหม่ เพื่อแข่งขันกับโคดี้กักโป มีรายงานว่าแมวมองของลิเวอร์พูลต่างประทับใจในนักเตะรายนี้ มีรายงานว่าสโมสรฟุตบอลสตุตการ์ดกำลังพิจารณาการยืมตัวเอนดริก นักเตะบราซิลวัย ยี่สิบ ปีของเรอัลมาดริดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ โดยกองหน้ารายนี้ต้องการลงเล่นมากขึ้น มีรายงานว่าสโมสรในบุนเดสลีกาได้เริ่มการเจรจาก่อนตลาดซื้อขายนักเตะฤดูหนาว และหวังจะใช้ความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างเซบาสเตียนเฮอร์เนส โค้ชของทีม และชาบี้อลอนโซผู้จัดการทีมมาดริดเพื่อช่วยในการเจรจานี้ เอนดริกซึ่งย้ายมาร่วมทีมในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ยังไม่ได้ลงเล่นในลาลิก้าฤดูกาลนี้ ข่าวเชลซีและข่าวลือการซื้อขายนักเตะของเราก็มีเพียงเท่านี้ครับ กดไลค์ กดติดตาม ไม่พลาดทุกข่าวสารของเรา สวัสดีครับ